สวัสดีค่ะ มาพบกับปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปูจะมาอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ให้ได้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวันกันค่ะ วันนี้นะคะปูจะอ่านดวงประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ค่ะ โอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ ดวงของท่านจะเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะ กำลังทำอะไรที่มันหนักนะคะสำหรับตัวคุณนะคะ คุณบอกว่ามันเหมือนมันรู้สึก ยากนะคะ ยากสำหรับตัวคุณนะคะ เขาบอกว่าถ้า อะไรที่มันหนักเกินไปนะคะสำหรับตัวคุณเนี่ยคุณก็ไม่ต้องแบกรับภาระตรงนั้นนะคะ ก็คือปล่อยมันไปเลยนะคะ ถ้าทำได้ก็ปล่อยมันไปเลยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำอะไรให้เร็วขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่เชื่องช้านะ อาจจะเป็นคนที่ เฉมๆนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีโมเมนต์ที่แบบ เหมือนเบื่อหน่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ถ้าช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณทำอะไรที่มันเร็วขึ้นนะคะ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะยากนะคะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะหนักสำหรับตัวคุณนะคะ แล้วมันอาจจะยากนะคะ เขาบอกว่าให้คุณ follow ไปนะคะ ถ้าคุณอยากจะมีความสุขนะคะ ก็คือสุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้ามันหนักจริงๆ ถ้าคุณไม่ไหวนะคะ คุณก็แค่ปล่อยมันไปนะคะ แต่ถ้าคุณตั้งใจทำแล้วทำให้เร็วกว่าเดิมนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จค่ะ ช่วงนี้ จิตใจคุณนะคะอาจจะมีความเขาเรียกว่าเป็นคนที่บอบบางนะคะ เป็นอารมณ์ที่อ่อนไหวนะคะ อ่อนไหวง่ายนะคะ แต่ว่าคุณก็พยายามที่จะทำตัวให้เข้มแข็งนะคะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะคะ เป็นคนอ่อนโยนนั่นเองค่ะ มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องทำเนี่ยค่ะ ก็คือ คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรณตอนนี้นะคะ เนี่ยไพ่ก็เลยบอกประมาณนั้นนะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะออกมาเกี่ยวกับในเรื่องของไม่แน่ใจว่าเรื่องเกี่ยวกับงานหรือเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของคุณนะคะ แต่ว่าตัวราศีสิงห์เนี่ยจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ ทำไมชีวิตคุณเนี่ยมันถึงหนักหนักขนาดนี้นะคะ เขาบอกว่าก็แค่ทำมันให้เร็วขึ้นนะคะ ให้รู้ว่าจะต้องทำอะไรก็แค่ทำมันนะคะ แล้วทำอย่างเต็มที่นะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้มาดูต่อนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณเป็นคนที่มีเงินนะ แต่ว่าคุณไม่ชอบแต่งตัวนะคะ ไม่ชอบโอ้อวดนะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะมีการที่ได้เปิดโลกกว้างนะคะ บางท่านอาจจะมีงานใหม่เข้ามานะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะ เหมือนกับลักษณะเปลี่ยนงานหรือว่าได้งานใหม่หรืออาจจะมีการท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงนี้อาจจะได้รับการท่องเที่ยวบ่อยนะคะ มีการเดินทางบ่อยนะคะ หรือเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินก็ได้นะคะ อันเนี้ยมันออกมาประมาณนี้นะคะ บางท่านนะคะก็มีอะไรเกี่ยวกับบ้านนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ อาจจะกลับบ้านหรืออาจอยากจะได้บ้านเพิ่มนะคะ มีอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านนะคะ เป็นพิเศษนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คือ บางท่านเนี่ยอาจจะอยากได้บ้านเพิ่ม หรืออาจจะอยากต่อเติมบ้านเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะมีความเกี่ยวข้องกันนะคะ ทั้งในเรื่องของการเงินนะคะ คุณจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีเงินอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณก็เหมือนลักษณะว่า เอ้ยจะเก็บเงินหรือว่าจะสร้างบ้านหรือจะซื้อบ้านดีนะคะ หรือจะเกี่ยวกับบ้านที่ดินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือคุณก็ มีความคิดแบบเนี้ยนะคะ ว่าจะเก็บเงินหรือจะซื้อบ้านหรือจะทำบ้านหรือจะซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ มาดูอีกใบหนึ่งส่วนในเรื่องของ ญาติผู้ใหญ่นะคะ คุณไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลเขานะคะ เป็นเพราะอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ เป็นเพราะว่าคุณห่วงทรัพย์สินมากเกินไปนะคะคุณ จริงๆแล้วคุณมีทรัพย์สินอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเขาเรียกมีทรัพย์สินมีมรดกอยู่แล้วนะคะ แต่คุณก็ยังอยากจะได้มันอีกนะคะ อันเนี้ยมันจึงทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจหรือว่าดูแลเอาใจใส่ ญาติผู้ใหญ่นะคะ เนี่ยไพ่ออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือห่วงแต่เรื่องทรัพย์สินนะคะ จนไม่มีเวลาดูแลญาติผู้ใหญ่นะคะ โอเค ทีนี้ในเรื่องของการเงินปูขอดูหน่อยว่าการเงินเนี่ย การเงินดีเนี่ยค่ะ ก็คือออกมาอีกแล้วนะคะ ก็คือการเงินของราศีสิงห์เนี่ยดีนะคะ เดี๋ยวปูขอดูในเรื่องของไอ้ภาระที่มันหนักสำหรับตัวคุณหน่อยว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ มันเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของคุณนะคะ คุณกำลังมีปัญหาชีวิตที่มันหนักนะคะ คุณกำลังแสดง power ออกมาโดยการคิดบวกนะคะ คิดบวกนะคะทำอะไรที่มัน เป็นไปในทางที่บวกขึ้นนะคะ ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมันสวยงามนะคะ คุณกำลังจะทำให้ชีวิตคุณ เหมือนกับอัปเกรดชีวิตคุณนะคะให้มันดีขึ้นโดยการที่คุณซื้อทรัพย์สินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณมองว่าทรัพย์สินตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมันดีขึ้นนั่นเองนะคะ มันจึงทำให้กลายเป็นภาระหนักสำหรับตัวคุณค่ะ อันนี้ก็คือไพ่ออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าคุณจะทำนะคะ แล้วคุณอยากจะได้เนี่ยคุณจะได้ไหมนะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเงินนะคะเขาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะ อยากได้ก็ได้นะคะ คุณก็จะ แต่ว่าคุณก็จะต้อง มีการช่วยเหลือนะคะ หรือว่าอาจจะต้องเซฟนะคะ ให้มันมีความปลอดภัยทั้งในเรื่องของการ เขาเรียกว่าในเรื่องของภาระหนักนี่แหละ เขาบอกว่าประมาณนั้นนะคะ ก็คือคุณจะซื้อก็ได้ แต่ว่า คุณจะทำหรือคุณจะซื้ออะไรก็ได้นะคะ เกี่ยวกับทรัพย์สินของคุณเนี่ย แต่มันจะเป็นภาระติดตัวคุณ และเป็นภาระหนักด้วยนะคะ อันนี้คือไพ่ออกมาประมาณนี้นะคะโอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ปูด้วยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย